Oh my god ล่าสุดค่ะทุกคนน้องลิซ่าปรากฏตัวแล้วนะคะ ที่งาน Emmy Award สองพันยี่สิบห้า แม่แม่แฟนคลับบอกให้น้องลิซ่านี่แต่งสีเขียวไปแต่ว่าล่าสุดทุกคนนั้นเดาผิดค่ะ มีการ fitting ชุดนะคะ ปรากฏว่าลูกสาวมาด้วยชุดสีชมพูหวานแหววมากๆขนคือฟูฟ่องมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับพี่อลิสของเรา เหมือนเจ้าหญิงแล้วก็ตุ๊กตาบาร์บี้ไปในคราวคราวเดียวกัน ซึ่งรายละเอียดของชุดนี่เราค่อยมาเจาะกันนะคะว่าน้องลิซ่ามาด้วยลุคอะไรใช้แบรนด์ไหนนั่นเองนะบอกเลยว่าสวยสะดุดตามากๆเลยนะคะสำหรับลุคนี้ของเต้าลิสสวยมากค่ะเต้าลิสถูกอกถูกใจแม่ๆยิ่งนักนะคะสำหรับลุคนี้นี่ค่ะเดินมาพี่อลิสของเราแล้วก็มีพี่อีกซ้ายมือนะคะ ดูแลน้องลิซ่าบอกเลยว่าแม้ว่าชุดนี้นะคะจะตุ๊กตาบาร์บี้แต่ว่าซ้ายมือนะจ๊ะลูกสาวคือแหวกสูงสุดโอ้กรี๊ดหนักมากค่ะแม่ไม่ธรรมดาค่ะวันนี้ไม่ธรรมดาบอกเลย ดีงามสุดๆไปเลยเลยค่ะน้องลิซ่าสำหรับงานเอมมี่สองพันยี่สิบห้านะคะเรียกได้ว่าออร่าเจิดจรัสเปล่งประกาย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ดูเหมือนว่าวันนี้จะมี glam board ด้วยได้เห็นแวบๆค่ะว่าเต้าลิสน่าจะมีการถ่าย glam board ด้วยนะคะ จะ slow motion ให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบปังๆ และนี่ก็คือ glam board ของน้องลิซ่านะคะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็นพี่คนเดิมนั่นเองนะที่น้องลิซ่าเนี่ยค่ะเคยมาถ่ายกับพี่เขาตอนงานออสการ์ก่อนหน้านี้อุ้ยทรงผมก็ตุ๊กตาบาร์บี้แสกกลางนะคะเนี่ยคือสวยมากจริงๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวรอติดตามเวอร์เต็มได้เลยดีงามมากค่ะ นี่คือเบื้องต้นก่อนเด้อเดี๋ยวนำมาเมาส์ค่ะนักแสดง The White Lotus ของเราก็มากันหลายคนค่ะ สวยมากสวยมาก
And one more this way, hold on. And right there, how are you? And that gorgeous smile. One more big.
Rebecca.
Yeah.
I don't know. I think he went by himself.
Straight ahead again. There it is. Big smile. Right there. Hold on.
Oh, Lisa.
Wait, give us a little wave.
You can't be shy now, Lisa.
Hold on. One more wave. right there,
Lisa looking over here.
Love that smile, Lisa. Thank you. Lisa, straight ahead again. There it is. Big smile. Right there. Hold on.
Oh, Lisa.
Wait, give us a little wave.
You can't be shy now, Lisa.
Hold on. One more wave. right
Lisa looking over here.
Love that smile, Lisa. Thank you.